สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้พามาชมฟาร์มหมูของเพื่อนบ้านนะคะ ในหมู่บ้านเดียวกันนี่แหละ อันนี้เป็นหมูป่า แต่เมื่อกี้เจ้าของเขาบอกพันธุ์อะไรไม่รู้จำไม่ได้นะคะ เดี๋ยวไปถามอีกทีเดี๋ยวจะลงให้ดู ดูที่ลูกน้อยๆตาฮักตาฮักพี่น้องโอ้ยลายแตงไทยด้วย ลายแตงไทยด้วยน่ารักนะคะ นี่เลยค่ะ หมูป่าพันธุ์คอกนี้มี หมูอยู่หนึ่ง สอง หมูดำนะคะ หมูดำพันธุ์นี้ สามสี่ มีอยู่สี่ตัว เนาะ เออ มาเลาะดูนะคะ อันนี้น่าจะเป็นหมูพ่อพันธุ์รอผสมนะคะ คอกนี้ ก็คอกเล็กๆทำง่ายๆ อยู่แบบนี้เลยนะคะ อันนี้น่าจะเป็น หมูแม่พันธุ์ แต่ว่าน่าจะคลอดไปแล้วเพราะตัวมันรู้สึกจะ ยังไม่ฟื้น เออตัวเล็ก อันนี้ก็ แม่พันธุ์นะคะเพิ่งคลอดนะคะ ดูลูกหมูสิคะสามตัวเลย โอเค เราก็มาเลาะดูฟาร์มเพื่อนบ้านเผื่อเราจะเราจะเอาหมูไปทำไปเลี้ยงเป็นหมูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะ เราจะได้ จองไว้เลย ลายแตงไทยน่ารักมาก เนาะอันนี้ก็ชมของเพื่อนบ้านบ้างของเราบ้างนะคะ แล้วก็มีสวนแตงผสมผสานด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมสวนเกษตรสวนแตงนะคะ เดี๋ยวนี้แถวบ้านเขาปลูกแตงกันแบบนี้แล้วนะคะ แล้วก็ เอ่อทำร่องแบบนี้แล้วทำสายยางระบบน้ำซึมนะคะ ระบบน้ำซึม อันนี้เพิ่งลงปลูกใหม่นะคะ แล้วตรงนู้นเขียวแล้วนะคะ เก็บขายได้แล้ว ลูกชายบอกว่าไม่ให้เดินไปนะคะ เพราะว่าเขาพ่นยาอยู่ เดี๋ยวยาปลิว <laughs> นะคะ ในหมู่บ้านเรามีสวนเกษตรเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เนี่ยเขาปลูกแตงแตงกวากำลังเก็บขายเลย เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ด้วยว่าเขาเลี้ยงหมูพันธุ์อะไรนะคะ เพราะเราสนใจลูกหมู เนาะโอเค คลิปนี้ก็ฝากติดตามฝาก ไลค์ฝากแชร์ให้คุณยายฉิมด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ จบด้วยลูกหมูน่ารักน่ารักเลยนะคะ พี่โตสไม่มอ